เนาะ ภูมิใจที่สุดเลยแม่นบ่
เรื่อง
มีผมนี่แหม
โอ้
<laughs>
ไหน
กล้องบ่ได้พวก
นี่เด้
กล้องบ่ได้โฟกัสมาพี่เด้แต่ว่าคำเว้านี่เบียดเบียนเฮาหักเด้
เหี้ย
ป้าก็สิถึกใจใครต้องมีผมเนาะ
เอาว่าไงวัยรุ่นวัยรุ่น
ทรงผมทรงนี้ว่าติ
วัยรุ่นวัยรุ่น ว่าสิมาขึ้นรับเส้นนี่นี่นะ
บ่แม่นคือสิสะออนเนาะ
ท่วงให้แน่ท่วงให้แน่
เป็นตาสะออนเนาะ
ดีใจเถอะได้นี่
อืม
ของคนหัวหลานเนาะมีผมเนาะ
อืม อ่า
ข่อยใส่ผมบ่นี่ยังหูจักว่าข่อยหัวล้านอยู่เนาะ
ถอดมึงดู
แต่ไหนจำได้วันเถอะ
ถอดมึงดู
เออพระเจ้าเห็นดูแล้ว
<laughs>
เนี่ยทรงเนี่ยเพิ่นบ่ทันเห็น
เออเอาคือได้ล่ะ
ทรงนั้นทรงนั้นเพิ่นเห็นดู
อ้าคือ
เอาคนพ่อหน้าพ่อตาเนี่ย
เลี้ยงเสวยนี่ เออ
คนพ่อหน้าผาพ่อผืนเนี่ยบ่
อิหยังก็คือหยังก็ อิหยังก็
เลี้ยงเสวยนี่
เหรียญเสวย
เพราะมันขี่หมูขี่ม้านี่เนี่ย
ขี่คักๆเลยอ่ะ
เออขี่คนนะครับเนี่ย
หนูกินนี่ไหมหนูกินปลาไหมคะ
ขี่เบิ่ง
อ๋อมันคือมันคือเป็นกินจังซี่จัน
ใส่
บ่มีกินครับ
อืมบ่มีอะไรพี่กินอยู่พี่บ่กินอยู่ทางพี่
นโม
เอามา
กินปลา
อาบน้ำยัง
กินเบิ้ง
นั่นล่ะ
เออกินปลาล่ะ
กับว่ามันกับบ่แห้งปานใดดอกบ่บ่บ่ข้าวบ่หยังดอกธรรมดา
มันบ่มีเกิน
หาไปกิน
ข้าวอยู่ข้าวอยู่
หยังมัน
เขาตลาดกันไปหากินตามสั่งก่อน
กินลองเบิ่ง
ตอนนี้คันไปใส่
เนื้อนี่ยำ ทุบทุบเลย
คันไป
น้ำว่าอาบกับเปียกชุดไม่นี่ก็ได้
บ่ต่างจากเนื้อจระเข้
คันเอาเนี่ย
พี่น้องพนมาขออี
คันเอาเนี่ยไปผัด
พีสองหน่อยนะ
พูดน่ะเคยกินจระเข้แล้ว
ครับผม
กินอยู่มื้อนั้น
มั้
ก่อนที่
กินและเด้มื้อนั้นเด้มื้อนั้น
มื้อนั้นกินคำเดียว
ลงเอ่อก่อนที่มาอยู่เสียง
ตลาด
แท้
อีสานแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ตลาดหยังก็
เอฟซีเอามา
จบอยู่ที่เสียงอีสานเนาะ
ตลาดลานบินเนี่ย
แล้วก็ทำอะไรเป็นยัง
ลาน
อืม
ไงถึงลง
บินอยู่ชลบุรีเด้
ไปได้ลูกได้เมียตอนไหนไปได้
เนื้อเหมือนกัน กินเบิ่งเฒ่าใหญ่คนเด้สิว่าได้
จังไหนมาอยู่สาวหน่อยเดี๋ยวมี อี พีสองต่อ
อีหลี
แม่นปลาหรือมันก้อนถ่าน
เออ
เอฟซีฟังหมดละ
ทิ่มใส่ว่าคือบ่กองไฟเด้อมา
ว่า
หรือว่าส่วนไฟคือหยัง
ใส่สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่แปดสี่เก้า
โดนไฟบ่
น้ำโมกินบ่ลูกให้น้ำโมจิ้มเลยเถอะ
ห้าหก บอกใส่ไปเลยครับ
อยากกินบ่ลูก
ได้ยัง
เอ้ยใส่ยัง
ให้เพิ่น
ตามบ่ทันแล้ว
ให้เพิ่น
เออ
ให้เพิ่นไว้
ใส่ยาก
ใส่ยาก
ตามไม่ทัน
นโมอาบน้ำยัง ไปตลาดไปไปหาซื้อของกินไปไปซื้อขนมไป
ไปมาบางนึงหันเพิ่นแล่นใส่ของเหรียญ
ไปไหม บอกไปเอาของเล่น
โอ้ยมันสิพาดล่มเด้อ
โอ้
ไปเอา
ย
เอาเอานี่นี่เอาเอา
ของเล่นไหมไปเอาของเล่นไหม
กินกินปลาซ็อกเกอร์ดู
ไปซื้อของเล่นให้เปล่าไหม
บางเพิ่นเพิ่น
เอา
หามันสิ
เพิ่นเห็น
ลุงมอด
สูง
เครื่องเหรียญ
เอาให้
หามันใหญ่มัน
บอก
บ่แม่นของเล่น
สูงลูก
อืมเอาไปวันละมากสิ มอบผมก็มาบ้านเนี่ยเนาะ
แม่นบ่
ไปห้องน้ำเลยพ่อแม่วันแม่วันเพิ่นในห้องอันน้องหยังก็
กินเลย
อืม
โทรมา
กินเลย
น้องเบียร์เป็นคนโทรตาม
อร่อยไหม เห็นบ่นะโมกินแล้วนะโมที่สูงเนี่ยนี่
<laughs>
บ่ต้องได้ไอ้แม่สีกับพาเยอะ
เออ
นี่ กินคำกินคำยังไง
นี่ล่ะนั่นเก้าอี้สิทับเด้อลูกหามันล่ม
อืม
บ่ปีนดอก
เดี๋ยวมันสิล้มไปจั่งซั้นน่ะ
สิล่มทับ
ห่วย
เอาๆๆกินกินจ้ะ
ที่แรกเขาบ่กล้ากินนี่
ไปได้มาจากไหนล่ะบ่
เอากินจ้ะกิน
ปลาเนี่ย
อยู่นี่หลายคือหยังเนี่ยไปว่านแห
เอาแต่ก็มันเนื้อสีเหลืองมันติ
อ้าวว่ามันว่ามัน
โอ้ยก็เบิ่งไฟเนี่ยเนาะ
เปลี่ยนไปแต่ข่อยแม่ ไอ้ที่หลงเขาก็เปลี่ยนคือกันนั่นน่ะ
เอา
บ่ยอมแพ้ดอก
ปลาที่ซาซา
โอ
บ่ยอมแพ้กันแล้วกัน้
ทรงผมแหม
สาสาเนี่ย
ป๊าดโธ่
บ่ยอมแพ้กันแล้วกัน ให้ถามแม่ต่อเอี้ย
หยัง
ลืมไปเลยหลงไปเลยว่าผู้ใดสมชื่ออีหลี
เมื่อนั้นเขาเห็น
สมชื่อว่าหลงอีหลี
สาวข่อยลูกสาวข่อยงามหลาย
ไปสู่โลกปรบมือกับซุ่มแต่ข่อยอยู่ข้างแต่ก็
อ๋อมันอยู่ปทุมธานี
มันเป็นยังไง
ทางนี้ก็กินทานพะนะ
เจ้ายังไม่กันกิน
อ้าว
มันเป็นยังไง
มันคือกินทาน
ไอ้เขาเจ้ามาจับมือข่อย
ปกติมันเนื้อสีเหลืองมันมันสิ
รู้สึกว่ารู้ว่ามึงไปบอกแม่ตัวเขาก็เลยบอกว่า
นี่หมด
ไปบอกลูกแล้วไปบอกสิล่ะ
มันเนื้อสีเหลืองมันติ
ปทุมธานีเรื่องของบริษัทเขาแบบ
สีเหลืองเลยสีขาวตัว
เอาติปมาให้เขาเลยจังสี
ไปป้อนเจ้า
เอาเลยเอาเลย
แล้วว่า
เป็นอีหยังกัน
จากตอนจากนี้ไปเจ้าสิบ่คบกัน
เราก็เป็นแค่คนรู้จักกันเฉยๆไม่ได้เป็นอีหยังกันแม่
โอ้จานปิดกระบุน
แม่นี่หลี
ใส่ลูกหันแล้ว
เอ้ยแซ่บกว่ากิน
แมนมาดึงแขน
เนื้อมันคือเนื้อจ่านะเลยเนาะ
มาดึงแขนไปเนาะ
พี่น้องเคยกินบ่ปลาไทยโคราชเคยกินทางโคราชเนาะทางโคราชเคยกินบ่
โม่ภะคะวะโต
อืม
บ่มีผิด
เอาเอาอยู่
ผิดจังได๋แต่แต่คนบราซิลนี่เบิ่งในคลิปนี่คนบราซิลเขาไม่กินปลาช่อน
อืม
เอามาสวัสดีก่อน
เขาจะกินอาหารหลักก็คือ
จะได้ซื้อแพมเพิร์สเร็วๆมา
ปลาชักเกอร์
ซื้อนมมาแหละ
อืม
มือเพิ่นจับปลาได้ล่ะมือเพิ่น
ฝากไว้แน่
ฝากยังไว้
กลางเพิ่น
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเอามากินแล้วกัน
บอกกันใจเอาลงมา
ขอบคุณอ้าว
ขอบคุณจ้า
เนื้อล้วน
เฮ้ยเบิ่งกลาง
อืม
มีกระดาษทิชชู่ไหมมาเช็ด
ปิ้นอัน YouTube ใส่เจ้าของเลยนี่
เอากระดาษทิชชู่มาแน่
พี่น้องเคยกินบ่ปลาซักเกอร์เคยกิน
เคยไหม
หมกโคน
อันไหนอีกเนาะเสียหยังไปเนาะ
หมกโคนแล้วโยนแล้วแล้วก็พอมันแห้งปุ๊บก็แกะโป๊ะ
อ่าใช่
ใช่ไหม
หมกโคนอ่ะ
ดูในคลิปเมืองจีนป่ะ
แม่นเอาหมกโคน
ลองดูไหม
ไม่เป็นไรครับผมเขาไปทำดุกไอ้ทำมาคล้ายๆปลาดุกฟูอ่ะ
เออ
อืม
มัน
เบิ่งเนี่ยเฮ้ยเนื้อล้วนๆ
แซ่บ เมนูคือปลาดุกฟูเนาะ
เอาไปต้ม
ผมเห็นเขาตึกขึ้นมาอยู่หนองอยู่ทางบ้านมันเป็นเนื้อสีเหลืองๆไหมครับว่าทางใต้
ขยำขยำ
แต่ผัดพ่อถือไฟ
น้ำถ้าน้ำขุ่นก็อาจจะเป็น
เจอที่ไหนเอาหมดในสระ
ถ้าน้ำใสแล้ว
แต่ว่าเฮ้ยโอ้ยปลามันเนื้อสีเหลืองตัวนี่วะ
หลายครับเนี่ย
ว่ามันกินเนื้อเต็มคำไหม
อืม
กองไฟเลย
เนื้อมันเส้นใหญ่บ่
ว่าบ่เคยกินเนี่ยบัดนี้บัดนี้จักน้อยจักน้อยคึกออกก็บ่ออกเด้นี่เออว่าบ่เคยกินน่ะ
เอาแม่แม่ยี่สิบตัวเป็นร้อยตัวก็จะเผาอีกเบิ้งกินในเบิ้งมันจะของแซ่บดิ
แต่ว่ามันหนึ่งใบแจกน้ำมันเมนูแกงส้ม
อืม
แกงส้มปลาชักเกอร์มันเนื้อล้วนๆเลย
เนื้อทั้งนั้น
บ่มีบ่มีกลางเลยไม่ไม่พอวัน
ผมบ่กล้ากินผมว่าคืออยากเสียมันแต่ว่าเป็น
บ่ต้องกินดอกบ่ต้องกินดอก
ไปก็เป็นทางเป็นคนนั่นนั่นจะจะนี่ยังเอาเนาะมันได้กินแล้ว
บ่ผิดดอกว่ากินแต่ว่าผมผมบ่กล้าปาน
เมื่อกี้เขาก็เข้าใจตามเขาว่า
อืม
เอามาแล้วกินมันจะแซ่บอยู่
เขาหมกสู้กินที่แรกนั่นน่ะ
อืม อืม
อันนี้ไม่ไทยนี่ไหม
เอาแต่เอาแต่เนื้อมัน
เออ
หมกคือหมกแล้ว
ตอนนี้
กับซอยจุอันไหนแซ่บกว่ากัน
ไปหาแฟนคลับนี่ล่ะ พอดีเพิ่นพาไปว่านปลา เพิ่นเลยไปหมกปลาอันนี้
นี่คือปลาซัคเกอร์ครับพี่น้อง
ก็เลยว่าห้วย
หมกปลา
มันกินได้อยู่ติเลยว่า
อือพี่น้องปลาซักเกอร์
แต่เพิ่นให้กินตั้งแต่หลัง
ครั้งแรก
บ่คันบ้าน
ตั้งแต่นั้นมา
ครั้งแรก
คันบ้านเขาสิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ
ขอโทษขออภัยเด้อ
ปลาซัคเกอร์คือกัน
คนเลยครับคนแล้ว
โอ้มันทับศัพท์เนาะ
คำหมอดเป็นผู้นั่นให้
ปลาดูดฝุ่นไหม
ปลาดูดฝุ่นปลา
เต็มคำ
อืม
หันมาในเปียง
เทศบาล
โอ้ยได้หลายคำแล้วล่ะ
แซ่บบ่
เต็มเต็มคำดีเลยได้พี่น้อง
กำลังสัมผัสว่ามันคือปลาอหย่างบ้านเฮา
<laughs> โอ้
น้ำลายแตกน้ำ
อืม
มันก็สิเนื้อไปคล้ายๆคือปลาคอนี่โอ้ยเดี๋ยวจะเป่าไปตั้งคน
หืม บ่บ่คือเลย
เด้ไข่บ่วะ
ความนึบความนุบเนี่ย
บ่เนื้อ
ไม่มีเนื้ออะไรเหมือน
เนื้อจระเข้เลย
แม่นบ่
อืม
คนละโมตาขวางแล้วเดี๋ยวจะสั่งคอนเทนต์กัน
อืม
มันซั่นเอาไว้ติ
มันก็จะอยู่เงี้ย
อืม
อืม อืม
เคยที่เคยกินเนื้อแขกบ่
บ่เคยจักเที่ยมาเกิดมา
แล้ววันนี้เหนียวกว่าเนื้อแขกนะเฮ้ยนะ
สำบายดีพี่
แมน
เหนียวกว่าเลยเนี่ย
น้องเอา
ฮะ
สองเสี่ยวพากัน
เวลาตำปนมันจะบ่
เฮ็ดหยัง
มันจะบ่ใส่เครื่องบดเอาติ
คือบ่ได้ดอกตำ ตำบ่แตกครับ
<laughs>
มันบ่ได้ใส่เครื่องบดเอาติเนาะ
ตำบ่แตก
เสี่ยวเฮ็ด
เสี่ยวสองเสี่ยว
โอ้ยกินหยัง
รุมกินปลา
ครับอันหนึงผมว่าเป็นได้แซ่บคือ
ซัคเกอร์
ลวก
เนี่ย
ลวกแบบคือลวกจิ้มนะ
เออ
เนื้อ พี่น้องผู้ใดบ่เคยกินกับเนื้อจระเข้เลยล่ะแต่ว่าจระเข้มันยัง
อืม
มันยังปุดกว่านี้เนาะอันนี้จะเป็นตำป่นบ่ได้
อืม
ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลก็
อืม
ฮะ
search เข้าไปดูใน Google
ปลาเผา
อืมอืม
จะรู้ว่าปลาช็อกเกอร์
ปลาเผา ช็อกเกอร์
อืม
แค่ถามคำว่าปลาช็อกเกอร์ทานได้ไหมแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันจะขึ้นมา
อืม
ก็สิกล้ากินแต่ว่ามันเป็นปลาทินบราซิลกันนะห้าดังโน่ซะเนี่ย
อืม อืมอืมโอ้ค่าหนังเนาะ กิน <laughs>
หาดังโน่
ดังก็สิคือหัวปลานี่ตัว <laughs> เป๋ๆคือหัว
อย่างนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นรายการเนี่ยว่า
ค่อยให้เจ้า
ปลานี่ตัว
บ่คันรุ่นนี้
ลองลองซิมเบิ่งหม่องนี้
คันรุ่นนี้บ่ขึ้นหรอกครับมีแต่สิเอาทั้งใน
เอาเลยๆผมย้านผิด
เอาอีหลีจะคำหนึ่ง
เนื้อผิดกับบุญไปยังไง
บ่ผิด จักน้อยหนึ่งก็ได้เนี่ย
กล้าบ่น้อพอพญาบ่กล้า
เจ้าเจ้าที่รู้
<coughs>
โอ้
กิน
อันไหนที่ไม่
ย
เบิ่งใหญ่คนใน
เคยเราก็ลองดูอ่ะ
บ่ผิดดอกอ้ายเจ้าบ่มีมดลูกดอก
ตัวได้
นี่จิ้มนี่จิ้มนี่
โอ้ยเนาะ
จิ้มจิ้มนี่บัดนี้
มันสิผิดมันสิผิดพอลงวันแน่น่ะ
ไหนเนี่ย
คือสิผิดพอลูกอ่อนว่ะ
ย้านผิดเพราะลูกอ่อนนี่แหละ
คำต่อไปบ่บ่ป้อนเลยบัด
บ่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  คำต่อไปบ่ป้อนได้บัด บ่ให้เด้
อย่าวางมาหรอกมัน
<laughs>
เพิ่นย้านผิด
อืม
ย้านผิด
อืม
ต่อไปบัดเทียนตึกแหได้บัดนี้ ชิมใส่ตะกะสังเลยบัด
อืม
ย้านผิดกับบุญบ่พอพญา
ธรรมดาบ่รู้ว่า
นี่แหละ
พอลูกอ่อนพอลูกอ่อนสองอ่อนนู่นน่ะ
มาว่าย้านย้านผิดเลี้ยน
จักพากูจะกินอย่างนี้ขมอดก็ได้
<laughs> ได้อีกสองตัวพุ่น
บ่มีผู้กล้ากินสองเที่ยวกินอ่างงูเสยน่ะ
เออ อืมเอา
มือกับพ่อมือนึง
ๆเอามันคือมันคือเปลี่ยนสิวะ
มันเผาเด้
ปลาเผาเด้ ขึ้นกระดูกสันหลัง
พัดลมมันอยู่พุ่นเนาะสิมันพัดลม
เอาเอาไอ้
ตายกูละบัดนี้ปลาซ็อกเกอร์ตายกูละบัดเนี่ย
อันนี้ของผู้ใดเนาะ
ไปเฮ็ดดีๆนะ
อ่ะ
ไอ้กันใช้เรา
เอาล่อไปเอา
อยู่บึงขอนแก่น
เอามาไว้
ได้ซีมแล้วล่ะพี่น้อง
บักหลาย
ผัดกะเพรามานี่
บ่แม่นหลายๆอีหลีล่ะ
เฮาคืออยากกินน้ำอยู่
เออ ผัดกะเพราเนาะเอามาหั่นแล้วเผ็ด
อ่ะโอเคครับ
อืม
ผัดกะเพราดีๆจักเลย
ฝากไว้ก็กินโลดเพิ่นฝาก
อันนี้ของไอ้กันใช้เราฝากไว้ให้
สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้สำหรับพรในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ
ว่าฝากไว้แล้วสิว่า
เอฟ ซี ที่
ตาม
เครื่อง
ติดตามอย่าลืม
ไป
กะเพราอยู่บ่แม่นแต่คือบ่ลองผัดกะเพราเบิ่ง
กดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูน Official ครับ
หม้อเตาเฮาก็มีไหม
ไปตามไป
ตามไปไสน้อน้อ
ของไอ้กันใช้
ฮะ
ตามมา
คำว่าเรากินได้ทุกอย่างพี่น้อง
ตามไปทางใดน้อน้อสิได้ตาม
เบิ่งแหน่เบิ่งเนื้อแหน่เอาเบิ่งเนื้อแหน่เอา
เอา
อืมก็เนื้อมัน
สิได้ตาม
เดี๋ยว
เนื้อมันคือเนื้อปลาทูนะ
ยกไป
ฮะ
คือเนื้อปลาทูนะ
เนี่ยปลาทูจังได๋คนบ่ได้กินตะกอนอยู่เบิ่งบีบเบิ่งครับ บีบเบิ่ง
ก็จังว่าน่ะ
เนื้อแน่นตึ๊บ
ว่านี่แหม
เป็นเนื้อพุยๆคือปลาทูนะ
จับเบิ่งก็ได้เถอะอีหลีจับเบิ่งเนื้อนี่
เออ แน่น
เออบีบ
โอ้ย
ปาดแน่นนี่ดี
เออ บีบเบิ่ง
คือซีนเลย
ก้อนใหญ่น่ะอีหลี
บ่มือล้างพอล้างมันเป็นจั่งซี้
บ่แม่นว่าบ่สุกเด้สุกแล้ว
อืมๆ
ผู้ใดเอาเอาผู้ใดยังเป็นเส้นอีกเว้ย
อืมๆ
ผู้ใด
อืมอาๆๆอาพ้อกันคลิปหน้าครับ
หืออย่าฟ้าว
เด็ดกว่านี้บ่มีอีกแล้วเมนู
โอ้อย่างคัก
พู้นน่ะโอ้ย
เป็นสองเสี่ยว
เอออันนี้แม่วันเพิ่นเอาให้มาแล้วแบ่งหยิบเอาให้แน่หยิบเอาให้หยิบให้แน่
จะได้บ่มือกะ
บ่หยิบให้หยิบเอาให้หยิบเอา
จะได้ว่ามือ
ให้หยิบแล้วบ่